อ้าว ฝึกเด็กมาแพ็คกล่องนี่นะ ฝึกเด็กมาแพ็คกล่องมาเป็นเถอะฝึกถือว่า มีพรสวรรค์อยู่เป็นไว้อยู่ อืมลากลากล้อมา ลากล้อมาบ่แม่นอยู่เป็นเม็ดแค่นั้นเออ มันก็ไกลไกลตัวเองมันก็ลำบากตัวเองอ่ะลากล้อมาเออหมดแล้วก็ลากมามัน เออลากมามอสละ คันมันยังใกล้อยู่ก็ลากมาอีก
หมอร้านมันก็
เออกะเอาว่ามันพอดีตัวเองแหละพอดีแขนตัวเองบ่มันสบายก็ดึงมามันไกลแล้วมันก็ยากลำบากตัวเอง อืมเอาละ พอเฮ็ดซะ คันรู้วิธีมันแล้วมันก็ง่ายๆมันก็ไวมันลืมบัด บัดลืมมือแล้วมันก็ฮักไปแบบอัตโนมัติดอกคันมันลืมมือแล้ว อันนี้มันยังบ่ทันลืมมือเทื่อมันยังฟืดยังขัดอยู่ อืม ถือว่าโอเคแล้วผ่านละผ่านละผ่านละ ยานแต่หน้านี่เข้ากอง <laughs> เอาเขาเบิ่งแด้เบิ่งเบิ่งหน้าตาเด้
หน้าตาที่ลายอ่ะ
เออแปลงมันสนมันซื่อๆ ภาษาญี่ปุ่นก็เอิ้นว่าดัมโบลุอันนี้นะ
นัมโบโล
นัมโบลุ
นัมโบโล
นัมโบลุ
ลุก็ได้ลึกก็ได้
บ่แม่นนัมโบโล
ลุ ลึก
อืมเออนั่นล่ะ นะเริ่มไวแล้วเด้นะ มืดมืดกล้องนี้แล้วก็พอดีนะเป็นแล้ว ได้แล้วโอเคแล้ว เป็นอาจารย์ผ่านอยู่บ่
โอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะถือว่าเป็นไว้อยู่เนาะ
เออ เออ แค่ที่แต่ตอนเขามาอยากเขาถึงหายแล้วกว่าเราบุกคนดาวก็พกกระเป๋า อยากเฮ็ดเลยกันนี้เนาะ
เออ
อยากบ้านเฮ็ดเลย เอาเงินทางฟาร์ม